เอส กันตพงศ์บอกเลยว่าม่านหนุ่มชาวไร่ที่ผู้กำกับวุฒิอัษฎาวุฒิจัดให้ในละครเพลิงตะวันเนี่ยโดนใจจริงๆเลยล่ะครับ
ก่อนที่ละครเพลิงตะวันจะลงจอให้ชมมาทำความรู้จักกับหนุ่มชาวไร่หล่อแสนดีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยกให้ธงไทยคนนี้เลยค่ะ มานี้ถูกใจเอสกันตพงศ์มากๆ ไม่ต้องเนียบไม่ต้องเป๊ะ เสื้อเชิ้ตกางเกงยีนกับทรงผมเซอร์เซอร์ไม่ต้องเซ็ตแค่นี้ก็มัดใจสาวๆแล้ว รับรองว่า character ธงไทยจะทำให้แฟนๆหลงรักได้ไม่ยาก งานนี้เอสขอยกความดีความชอบให้ผู้ผลิตและผู้กำกับวุฒิอัษฎาวุฒิที่คอยแนะนำให้เข้าถึงบทบาทธงไทยได้ไม่ยากเลยล่ะค่ะ
ธงไทยในเรื่องนี้ก็เป็นคนที่จิตใจดีครับ ถ้าเราเจอใครเดือดร้อนมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือไม่ดีธงไทยก็จะช่วยตลอด ที่พี่วุฒิบอกตอนแรกคือพี่วุฒิบอกว่าให้เล่นเป็นตัวเราแหละ แต่ว่ามันจะมีเพิ่มต้องเพิ่มคือความเป็นชาวบ้าน บึกบึนกำยำตากแดด ผิวตรำแดดหน่อย ก็ฝากแฟนๆนะครับ ติดตามให้กำลังใจเอสด้วยนะครับ ใน character ธงไทยในเรื่องเพลิงตะวันนะครับผม
เตรียมพบกับรอยยิ้มของหนุ่มคิดบวกคนนี้ในเพลิงตะวันเริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ